โดยเฉพาะเรื่องของไฟไหม้ก็เกิดขึ้นหลายจุดหลายจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
จริงๆร้านเนี่ยปิดกิจการมาแล้วกว่า 1 สัปดาห์ แล้วก็ไฟก็เพิ่งตัดกันไปไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วย ปรากฏว่าเกิดไฟลุกไหม้นะครับ ซึ่งสาเหตุไฟฟ้าลัดวงจรก็ตัดไปได้เลยครับ โดยเมื่อค่ำวานนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่มเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เร่งฉีดน้ำสกัดไฟไหม้ร้านคาราโอเกะชื่อร้านอิ่มจังครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองหัวหมูตำบลสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ โดยไฟก็ลุกไหม้จากด้านหลังของร้าน ซึ่งเป็นโกดังเก็บของ แล้วก็ลามเข้ามาในตัวร้าน ซึ่งเป็นห้องนอนของพนักงาน เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจึงสามารถดับไฟได้ เจ้าของร้านให้การนะครับว่าได้ปิดกิจการมานานกว่าสัปดาห์แล้ว เนื่องจากว่าไม่มีคนมาเที่ยว แล้วก็ไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ก็ถูกตัดไฟไปเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ จึงไม่ได้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแน่ๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบมูลค่าความเสียหาย ด้านตำรวจสภ.อุทุมพรพิสัยจะประสานเจ้าหน้าที่วิทยาการมาตรวจหาหลักฐานของการเกิดไฟไหม้ต่อไปนะครับ